ปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนางสาววณิชยาอายุโย นางสาวมตน้อยยอดคำนางสาวอมรพรฤกษ์โชคดี นายวรรณสกรเชื้อพระซองนางสาวนุจรีวงศ์ทิพรัตน์นางสาวกิรณาเจริญกิติวรากร นายคัมภีร์บุญศรีวงศ์นางสาวชัญนุชมงคล นางสาวพรพัฒน์กุลจันทร์นายธนวัฒน์เหลารักปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับสอง นางสาวพรชิตาธรรมสารนางสาวสาสธรนิยมสูตรนางสาวภัทราพรเดชบุรัมนางสาวอาริยาปัสสานางสาวอภิญญาวันทองนางสาวเจนจิราเพชรใหม่นางสาวสุภลักษณ์ลีละพงศ์วัฒนา นางสาวธนัญญากิ่งนาค นางสาวอริสราร่มลำดวนปริญญาศิลปศาสตร์บัณฑิตนายกนกตรงต่อกิจนางสาวกนกพรการมิตรีนางสาวกรกฎจิตติพร นางสาวกฤติยาหวังบำรุงนางสาวกัญญพักคิเรียคิดดิส นางสาวกัญญพักสมสายนางสาวการธิดารินตันนางสาวการติมาปานเปรมนายกิตตินันแสวงหทัยนางสาวกุญจิราฤทธิ์กล้านางสาวเกวรินแก่นจันทร์นางสาวเกศิริหิรันนันทิชา นางสาวคณิษฐาจิตอารีนายขวัญชัยปรุงเมืองนางสาวคณิตาพันนา นายคิรากรวันพิภพ นางสาวจันทรามาศพึ่งใหญ่นายจิรพัฒน์รักตัว นางสาวจิรวรรณอ่อนช่างนายจิรวัฒน์คชสาร นางสาวจิราภาม้วนสุธา นายจุลจิตศรีบุญเรืองนางสาวเจนจิรามูลหา นายเจนณรงค์โพธิศรีนางสาวชนนิพาสง่าชาตินางสาวชนันทิดาชูทวน นางสาวชนัดดาแสนบุญสิรินางสาวชลันดาจันหนุน นายชวิตลีละวัฒนพานิช นายชัยวัฒน์มีทองนายชัยยาชูมีนายชัยวัฒน์นนทบูรณ์นายถาปนาบุญยังนายทิติวัฒน์เสนขาว นางสาวนนชนัทสามัคคีนางสาวณัฐนิชายงยศยิ่งนางสาวณัฐธิดาเกื้อบุตรนางสาวณัฐนันท์ผู้สายทอง นายธงชัยคงตางาม นายธนากรจินตรักษ์นายธนากรคำกอง นายธนาดลจันทรา นายธนิสรสุขเสริม นางสาวธมนวันยิ้มแย้มนายธีรศักดิ์วิจารณรงค์นางสาวนพลักษ์ถิจะเจริญวัฒน์นายณภัทรสารกุลนางสาวณัฐริกาติมุลา นางสาวนาลีสุขเจริญนางสาวนิตยาบุตรพรหมนางสาวนิสารัตน์ขุนเกี้ยมนางสาวบันทิตาสมนันตา นางสาวประภาพรชาญวิบูลย์ศรีสิบเอกปรัชญานาอุดมนางสาวปริชัดทองบพิตรนายปริญญามะคำหอมนางสาวปริยารัตน์สังกระธาตุนางสาวปวีนาสาคร นางสาวปาริตามีสิน นายพงศกรทัพบำรุง นางสาวพรทิพย์มั่งผ่องพัก นางสาวพฤกธัญญาชดามน นางสาวพิชยาทัศนเกต นางสาวชยามินอนุอิน นางสาวพิมลวรรณทรัพย์ประเสริฐ นางสาวพิยาดาพรหมอุก นางสาวเพ็ญพิชาพิมพ์สนอ นายฟ้าฉายสังทอง นางสาวพัสราภาเนตรจินดา นางสาวพิชยารัตน์กาญจนาจิโรภาส นายมัทธิโอบัลลิน นางสาวรวิศราพลายแก้ว นายระพีพัฒน์แสงอรุณ นางสาววรพิษสุขเทพ นางสาววรรณสิริคุณแก้วอ้อม นางสาววรวรรณพิมพ์สุวรรณ นายวโรดมวงศวรรค์พร นางสาววัชรีเสือกล่ำ นายวาทศินบัวราช นายวายุอินสุวรรณ นายวิรัตพยัคฆะ นายวิศวะภูมิมณีพงศ์ นายวีรวุฒิยุพาพงศ์ นางสาวสิรินทราวชิรมน นางสาวศิลานีดำกลิ่น นายศิวกรกำเนิดสิริกุล นางสาวสิริวรรณพุ่มสุวรรณ นายสุกิจจันเพน นางสาวสุชาดาบัวสุวรรณ นางสาวสุดาชาติดำดี นางสาวสุธาพัฒน์ตาลปึก นางสาวสุทัศตานุชนง นางสาวสุธาพรพันธุชาติ นางสาวสุปรียากองศักดิ์ นางสาวสุพรรณีถาโคตร นางสาวสุวิมลจันเสนา นางสาวสุวิสายอดสิงห์ นายเศรษฐวุฒิชาสมบัติ นางสาวสวลักษณ์เหิมขุนทศ นางสาวอภิยดาสุขแจ่ม นายอำนาจสุดสาคร นายอิทธิพลแก้วกันหา